สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับชานในเกม Line Pay นะคะ ก็สำหรับวันนี้ชานจะพาเพื่อนๆไปตามล่าไอเทมนะคะ กับหม้อของโปโป้นั่นเองนะ ก็รอบนี้มีงบค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ก็ไม่ต้องกดแบบ เหนื่อยใจเมื่อต้นเดือนที่แล้วแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไป เริ่มกันเลยดีกว่านะ เพราะว่าตัวคลิปนี้น่าจะนานนะ รอบนี้ชันมีผงค่อนข้างเยอะ แล้วก็อยากจะใช้ให้หมดนะคะสแตมป์ของฉันรอบนี้นะคะ เป็นออร่าน้องมะเขือเทศนะ ก็เป็นแค่อย่างเดียวเลยนะ ฉันจะใช้วิธีเดิมนะคะ คือการไล่ไปตั้งแต่ 2013 ถึง 2019 นะ ก็ใส่ไปเลยฮะ มาดูซิว่าเราจะเจอกาชาปองอะไรบ้างนะสำหรับรอบนี้ ไปที่ 2013 นะฮะ Simple Summer กาชานะ กดสักครั้ง <laughs> ได้เฮดโฟนนะฮะ ฉันมีกาชาปองในใจอยู่นะคะ เราก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ปี 2014 ก็คือเป็นคานิวาลหูแมวนะ ที่มันจะเป็นหูแมวสีม่วงกับสีชมพู แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเจอไหมนะ เดี๋ยวต้องลองดู <laughs> ชุดคาวบอย ไปกดหนึ่งครั้งนะ ชื่อได้ของตกแต่ง เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงนะ เพราะว่า ใส่ SE แล้วมันเทสของยากนะ ขอถอดออร่าออกก่อน ถอดปีก ถอดปีกออก ถอดออร่าออกให้หมดนะฮะ ถอดอันนี้ออกด้วยนะ แล้วก็อะไรอีกอะ เครื่องใส่หัวด้วย โอเคให้เหลือเป็นชุดคทา แล้วก็วิกผมแค่นี้นะฮะ ไปต่อ คือตอนที่ชานกดกาชาปองวีของตัวนี้นะคะ ชานไม่ได้อัดคลิปไว้นะ มันก็น่าเสียดายเหมือนกัน เมื่อคืนได้ของดีมากๆนะคะ หลายๆอย่าง แต่คิดเหมือนกันนะว่าถ้าอัดคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้ของพวกนี้ก็ได้นะ มันชอบให้เราโชว์เกลือไง ไปที่ปี 2015 อยากเจอพวก กาชาแบบ OOTD เหมือนกันนะ อันนี้ขอไม่หมุนนะคะ ไม่ถูกใจ ถ้าเจอพวก OOTD ชานอยากจะหาชุดแบบธรรมดาใส่บ้างนะ ไม่ค่อยมีชุดธรรมดาธรรมดาใส่เลยไป 2016 2016 นี่จะเริ่มเป็นพวก VIP ผมเจอของตกแต่งแล้วนะ ฮัลโหล อยู่ดี กาชาธงชาติ เมื่อกี้ 2016 นะ ต่อไปเป็น 2017 ว้าว อ๋อ อันนี้ที่เชอรี่เอามาย้อมนะฮะ นางเพิ่งเอามาย้อมให้มันเป็นสีแดงนะ อยากได้ปืนอันที่เป็นแบบปืนแบกมากกว่า หมุนก็ได้สักครั้งหนึ่ง3แคทเอ้ย เดี๋ยวไปกดผิด ไปกด40แคทนี่ช็อกเลยล่ะ เฮ้ย ได้ปีก ได้ปีกแบบไม่ขยับนะฮะ ต่อไปเป็นปี 2018 นะ Raindrop of Love โอ้ เสียงแจ้งเตือนดังมาก ขอปิดเสียงก่อนนะ 9 แคช อ๋อ วิกผมอันนี้อยู่กับชาปองนี้นี่เองนะฮะ ชุดสวย เอายังไงดี ไม่เอาดีกว่า ฉันมีตัวแทนที่มีวิกผมอันนี้แล้วนะ ก็เลยแบบ มันมีตัวที่มีแล้วไง ตัวหลักไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ เราไม่ได้ชอบแบบ เหมือนพวกวิกหูแมวอะที่แบบ เฮ้ย ตัวหลักต้องมี อ่ะ โยไคเฟสติวัลนะคะ เจอกาชาปอง VIP แล้ว ไหนมาดูซิ โอ้ยเท่มากเลยอะโอ้อยากได้ เป็นกาชาปองสุดจะหล่อเท่นะคะ ชาต้องกดแน่นอนนะ เป็น Japanese style กดครั้งแรกฟรีไปก่อนนะ <laughs> เอ้ย ได้เป็นผ้าปิดปาก เอ้ย เท่เท่เท่ เดี๋ยวขอดูของอีกแป๊บนึงนะ โอ้ยอยากได้จัง ชุดนี้ก็ โอเค เดี๋ยว ชานจะกดสัก10นะฮะ เผื่อจะได้ของดีๆบ้าง ไป อยากได้วิกตัวชายอ่ะ ขอสักหัวหนึ่งได้ไหม เซบาสเตียนไม่ขึ้นมาเลยอ่ะ โคตรจะเกลือ โคตรเกลือเลยอ่ะ ไม่มีของที่เป็น SR เลยนะ แต่ว่าดีว่าได้วิกตัวชายมาหัวหนึ่ง อ๋อ ถ้าเป็น VIP เก่ารับประกันของเป็นแค่แรเท่านั้นนะฮะ โอ้ได้วิกอันนี้มาก็โอเคอยู่ โห แต่ไม่ได้ชุดเลยนะ เสียดายอ่ะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปปี 2019 ต่อนะ <laughs> ร้อยกว่าแคท ไม่ได้เลย <sighs> มังเป็ง มังเป็งเจ็บปวด กาชานี้ก็เคยกดไปแล้วนะฮะ ก็จะไม่กดซ้ำ <laughs> เพราะว่ามันเป็นชุดของตัวผู้หญิงนะ แล้วก็ไม่ได้มีของตัวชาย ฉันก็เลยแบบ เราไม่จำเป็นต้องเก็บขนาดนั้นก็ได้ 2013 กดสักครั้ง <laughs> ได้ของถือ อยากได้กางเกง จะได้กางเกงไหมฮะ <laughs> ของเอ้ย ก็แค่กางเกงเนี่ย ชื่อโอเค สีชมพู ไม่ใช่สีชมพู สีม่วงก็ได้เหมือนกันนะ ต่อไปเราจะไปเป็นปี 2014 นะ เสียดายโยไคเมื่อกี้อะ เจอทั้งที <laughs> เจออินทีเรียล้วนอีกแล้ว <sighs> ดวงในการเจอของของผมนี่มัน น่าโมโหจริงๆ ปี 2015 นะฮะ Moon Princess นะ โอ้เคยกดไปแล้วด้วย โอ้ออร่าสวย สักครั้งฮะ ชื่อของตกแต่ง มันจะของตกแต่งอะไรนักหนา บ้านก็มีอยู่แค่นั้นน่ะ ได้อินทีเรียแบบ มหาศาลนะ ปี 2015 ใช่ไหม ต่อไปเป็นปี 2016 นะฮะ จิลแบร์ กดดีกว่า เคยกดไปเยอะเหมือนกันนะ อยากได้ชุดน่ะ กด 10 ไปเลยดีไหม รับประกันไอเทมเป็นแรนะ กูไม่ได้ชุดอะ กดสัก10ครั้งนะฮะ อยากได้ชุดนักโทษนะ เออได้แล้ว อุ้ยได้ทั้งชุดหญิงชุดชายเลย <laughs> เรียบร้อยนะ สมปรารถนาแต่ไม่ได้วิกเลย เฮ้ย โอเค เราได้ชุดหญิงชุดชายได้ครบเลยนะฮะ สำหรับจิลแบร์นะ ต่อไปเป็นปี 2017 Memory of Dahlia นะคะ ดูซิ มาเป็นแบบรอบนี้ย้อนเจอเป็นนิสไตล์เยอะมากเลยนะ คล้ายๆกับฮิกัง <laughs> คล้ายๆกับไอ ที่เขารีมานะ อะไรวะ มันคืออะไรนะ Dark Vermilion Dark นะ คล้ายกันเลยเนี่ย ไอเทมคล้ายๆกัน ก็เดี๋ยวกดสักครั้งหนึ่งนะฮะ อ๋อ ได้วิกผู้หญิงนะ ต่อไปเป็นปีอะไรวะเนี่ย 2018 ไหม เป็นปี 2018 ถ้าบางทีไล่ปีผิดก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องไปนะฮะ โอ้ย เจอแล้ว โอ้ย วิกมัดผมนะ โอเค เป็นกาชาแตงโมนะคะ เรากด 10 เลย อยากได้ชุดตัวชาย เออ ได้นะคะ <laughs> ไม่ได้ชุดตัวชาย แต่ว่าไม่ได้วิกนะ ไม่ได้วิกตัวชายอ่ะ ขอดูวิกอีกรอบนึงได้ไหม โอ้ย วิกมันควรค่าแก่การเก็บเหมือนกันนะ แบบว่าเป็นผมซามูไรอ่ะ มัดขึ้นข้างหลัง วิกตัวชาย วิก โอ้ย เฮ้ย ปวดสมอง เห็นว่าเมื่อกี้ได้รองเท้ากี่คู่อะ <laughs> อยากได้วิกทำไมมันไม่ได้มา เสียใจนะ มูนไลท์เลคนะคะ เป็นกาชา VIP อีกอันหนึ่ง อันเนี้ยสวย <laughs> ตอนนั้นหมุนแล้วได้ที่แปะหัวโง่ๆนะ ก็เดี๋ยวลองกดสักครั้งนึงนะ แค่ครั้งเดียวพอละ เพราะว่าเอาไปไว้ใช้กับกาชาอื่นดีกว่านะฮะ ถ้าได้ของตกแต่งนี้ร้องไห้เลยนะ โอ้ย ไอ้นี่ ได้ถุงมือได้นะ เออ อยากได้วิกเนี่ย อยากได้วิกอะ วิกตัวชายอะ เนี่ย น่ารักอะ ให้อีกสักครั้งหนึ่ง กาชา VIP บางทีก็เป็นอะไรที่แบบปวดหัวใจมันนะ เอ้ย ได้คาถา โอเค ก็ไม่แย่ เราก็จะกลับไปที่ปี 2013 ต่อนะ ที่ชานคะปีไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องซ้ำซากกันมาก โอ้โห กาชาอะไรตั้ง 4,000 <laughs> เราจะไม่กดนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันแพง ก็อย่างนั้นอะเวลาดูคลิปนานๆเนี่ย แนะนำให้กดสปีดคลิปก็ได้นะ มันแบบเสียงมันจะตลกดีอะ ฉันว่าเสียงมันจะเล็กๆ แล้วมันพูดไวมาก <laughs> เรียบร้อยวิกเตอร์ชายนะฮะ ไม่เจอสองแล้วเนี่ย 2015 เคยกดไปแล้วนะฮะ เคยกดไปแล้วก็จะกดอีก วิก Twintelle นี้น่ารักนะ ถ้าได้ก็ดีอยู่ละ <laughs> แม่ง โอ้ย โอ้พอ <sighs> ของบางชิ้นนี่มันไม่ใช่ของเราจริงๆเลยนะ แบบกดเท่าไหร่ก็ไม่มีทางได้ ไปปี 2016 ต่อเนี่ย โอ้ย ดีค่านะคะ September โอ้ย เจอวิก อันที่เป็นหางม้าต่ำนะ <laughs> ไม่มีของตัวชายเลยนะ กดครั้งเดียวพอละ มันไม่มีชุดตัวชายอะ โอเค ไม่เอาก็ได้นะฮะ <sighs> ต่อไปเป็นปี 2017 ชาเนี่ยจะจามมากเลยตอนนี้ ขอหันไปจามสักหนึ่งฮัตเชยได้ไหม Dream of Butterfly Fairy นะฮะ ออร่า โอ้มีเมคอัพ โอ้เมคอัพสวยนะ โอ้สำหรับการ มีเมคอัพในกาชาแบบนี้นะคะ เรากด10ไปเลยนะ เผื่อเราได้ <laughs> เมคอัพสวยนะคะ มันเป็นลายผีเสื้อข้างใน น่าจะไม่ได้แล้ว เชอรี่ไม่ขึ้นอะ <laughs> สุดจะเกลือ เรานี่มัน <laughs> ปี 2018 นะ เนี่ยเวลาเจอพวกกาชาแบบ 30,000 ก็รู้สึกแหละ โอ้โห เงิน 200,000 บางทีอาจจะไม่พอนะ รอบหน้าฉันจะต้องเตรียมเงินมาเยอะกว่านี้นะ อาจจะต้องเตรียมเงินมาสัก3 ล้านอะ เวลากดอะ เพราะแบบกิเลสเยอะเหลือเกิน นี่ถ้ามีเงินเยอะกว่า 100,000 เมื่อกี้นะคะ จะกดกาชาเอาจนเอาเมคออกมาให้ได้อะ เนี่ยดูดิเงินเหลือแค่ 80,000 แล้วอะ ขนาดมีเงิน 200,000 ยังไม่รู้สึกพอเลย นี่ถ้าไปเจอกาชานั้น <laughs> ตอนเดือนที่แล้วที่มีเงินอยู่แค่ 40,000 นี่คงแบบน้อยแดกมากนะคะ อันนี้เราจะเอาชุดไดโนนะ ไป เรียบร้อยนะ โอ้โหได้ เราได้ชุดไดโนแล้วก็วิกตัวหญิงนะฮะ อันนี้ปีอะไรวะนะ 2019 เนอะ เดี๋ยววนกลับไป 2013 เนี่ยเงินเหลืออีกไม่กี่หมื่นนะ ยังไม่เจอวิกหูแมวเลย Hospital Special กาชานะ ชุดคุณหมอนะ สักครั้ง <laughs> โอ้ย มันได้แต่ของตกแต่งนะเนี่ย อยากได้ชุดอีเขียวๆเมื่อกี้เหมือนกัน โอ้ย เจอ Little Prince นะฮะ กาชาที่เคยหมุนเมื่อนานมามากแล้ว อ้าว รอบนี้อันนี้ขยับไม่ได้นะ วิกหัวหย่อยในตำนานที่ชานรักนั่นเองนะฮะ โอ้ย ของตกแต่ง ชานเคยหมุนนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในปี 2014 อ่ะ มันอยู่ในปี 2016 แล้วก็ของมันเยอะกว่านี้ด้วยนะ คือเหมือนเวลาเราย้อนมาหมุน ของหลายอย่างอ่ะ จะถูกเอามารวมๆกันนะฮะ ว้าว Monster Town นะ ปีศาจวัวนะ <laughs> ครั้งที่แล้วหมุนแล้วได้ไอเนี่ยนะ ชี้รองเท้า ขอชุดดี ไม่ก็วิก โอ้ โมโหจัง <laughs> ว้า ทำไมมัน ไม่ได้ดั่งใจเลยอะ หรือเมื่อคืนที่หมุนกาชาวีก็คิดด้วยนะว่า เฮ้ย มันเป็นเพราะว่าเราอะได้ของจากกาชาวีดีแล้ว เราอาจจะไม่รอดหม้อนะฮะ <laughs> เราอาจจะแบบเกลือหยาบกับการหมุนหม้อนะ เออ วิกผู้หญิงสวยจัง โอ้ อยากได้ผ้าคลุมจังเลย หรูหรามากเลยนะฮะ กาชานี้ วายพาร์ตี้นะ ชื่อ อี นี่ ทุกคนก็เห็นใช่ป่ะ ว่าเมื่อกี้แฟชั่นเยอะขนาดไหน ชานได้ interior ชานได้พื้น คือมันแบบ อียิปต์นะฮะ VIP อียิปต์เนี่ย ว้าว อู่ปีกสีทอง เมคต่างๆ อันนี้ชัน มาไม่ทันนะ ไม่เคยหมุนเหมือนกันอันนี้ โอ้ย ครั้งแรกขอแบบของดีๆเลยได้ไหมเบียปีกทองเนี่ย <laughs> ไปฮะ เราคาดหวังกับอะไรพวกนี้ด้วยด้วยเหรอ ชื่อเสียงวอลเปเปอร์ ไอ เวน อยากได้ปีกอะ กดไปสัก10 ครั้งนะฮะ โอ้แต่แบบอุ้ย กลัวแม่งเป็น interior ดิ ทำไง <laughs> โอ้ยได้เมคอัพ ฮะอย่างน้อยก็ได้เมคอัพนะ สุดๆ ถึงจะไม่ได้แถวบนเลยแต่ว่าได้เมคอัพนะ โอ้ยหล่อเท่ feel อายคุปจัดๆนะ ก็ขอบคุณสำหรับเมคอัพ1ชิ้นที่ได้มาจากการย้อนเวลารอบนี้นะฮะ ผมเป็นปลื้มมากเลย โอ้ยมันเป็นเมคอัพแบบหล่อเท่นะคะ ตาเฉี่ยว ฉันชอบเลย เมื่อกี้ปี 2017 ใช่ไหม อันนี้ไป 2018 The Fallen Exorcist นะฮะ อยากได้อันนั้นนะ อันที่กดไปเมื่อกี้ ออร่า ออร่าสิ โอ้ย ไม่แล้วได้ของซ้ำเนี่ยนะ แม่ง คือไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ไม่เท่าไหร่นะ ได้อย่างอื่นก็ได้ปะได้ของซ้ำเพื่อ ว้าว You can change me นะฮะ ผมบ๊อบดำนะ ผมบ๊อบดำที่ไม่ได้มาจากกระเช้า VIP อะนะ <laughs> เรียบร้อย สอยมาได้แล้วนะฮะ ฉันจะใช้จนกว่า ฉันจะรีไป 13-19 อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะพอแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เพชรและเงินก็ เหลือ น้อยลงไปเรื่อยๆนะฮะ เก็บไว้ใช้นิดหน่อยนะ ตอนนี้เพชรเหลือ 40,000 นะคะ ใช้ไปแล้ว 160,000 <laughs> เจอของแพงอีกแล้ว อันนี้รอบที่แล้วที่หมุนไปแล้วก็เนี่ยได้ของตกแต่งนะ รอบนี้เราก็จะไม่ย่อท้อนะ โอ้ได้ออร่า ก็ดีกว่าได้ของตกแต่ง <laughs> เงินจะหมดแหละ ไม่ใช่เพิ่งมาเจอ กระชาหูแมวนะ จะแบบโอ๊ย ตอนมีเงินเยอะๆนี่ไม่เจอ <laughs> กระชาตุ๊กตากระดาษนะ ฟันวิปเปอร์ ไป ขอชุดหรือโอ้ไม่เอาก็ได้ <laughs> เดี๋ยวพอชานไปรี interior ใช่ปะได้เป็นแสนนะวันนั้น <laughs> เฉพาะ interior ไชน่าอะไรสักอย่าง กดก็ได้นะฮะ ทำไมมันไม่เจอของตัวชายเลยอะรอบเนี้ย เจอน้อยอะ <laughs> ขอบคุณสำหรับโบนะฮะ ติดหัว ต่อไปเป็นปี 2016 เนี่ย ทำไมมันผิดพลาดเก่งนักล่ะ 2016โอ้มีชุด อ๋อ มีแบบชุด VIP ด้วยนะ เอ้ย ไม่ใช่ชุด VIP ชุด Epic อ๋อ เป็น feel ญี่ปุ่นนะฮะ เฮ้ย ทำไมมัน9แคสอะฉันเคยหมุนไปแล้วเหรอ อ๋อ แปลว่าครั้งแรกก็ไม่ลดราคานะ เดี๋ยวลองกดสักครั้งหนึ่งนะ นี่ถ้าได้ชุด epic มานี่ฮามากเลยนะ เฮ้ย คนอย่างชาตินะนะ <laughs> ได้ที่ปิดปากนะ เอามาทำไม ได้เป็นรอยสักที่แก้มยังดีเว้ย อันนี้2017แล้วนะ 17โอ้ เป็นนิค่าของฮาโลวีนนะฮะ โอ้ วิกตัวชายน่ารักจัง เออ เคยกดไปแล้วด้วยนะ ได้ชุดอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ได้วิกผู้หญิง เจ้าวิกผู้ชาย โอ้ย ได้เก้าอี้ ไม่ใช่เก้าอี้ ได้โต๊ะที่มีแล้วนะ นี่ ต่อไปเป็นปี 2018 นะฮะ รอบนี้ได้วิกตัวชายน้อยนะ ไม่ได้มาไม่กี่หัวเอง <laughs> ในเมื่อเราเจอฟอเรนซ้ำนะ เราก็จะไปปี 2018 ซ้ำอีกรอบหนึ่ง Raindrop of Love อีกแล้ว อ่ะ หมุนก็ได้สักครั้งหนึ่ง ไหนๆก็วนมาเจออีกรอบหนึ่งนะ <laughs> ได้วิกผู้หญิง ต่อเป็นปี 2019 นะ Bunny Secret Garden นะฮะ เมคแบบงองแง ทำไมเจอแต่แบบ <sighs> ของผู้หญิงทั้งนั้นเลยอะ แบบฉันแทบไม่เจอของผู้ชายเลย ไม่ได้ของดีด้วย เดี๋ยวขอกลับไป 2014 สักครั้งนึงนะ 14กับ16อีกสักครั้ง <laughs> อีกาชานี้แพงมากนะคะ จะไม่กด เพราะว่ากดไปหลายครั้งก็ได้ของซ้ำนะ ได้ชุดซ้ำอย่างเงี้ย ได้อินทีเรียแบบ อะไรกันครับเนี่ย เอ้ย เอ้ยไปก่อนนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะพูดอะไร แต่ว่าขอให้ได้เอ้ย โอ้ยเท่นะ <laughs> วิกตัวชายมันคืออะไรกันครับเนี่ย เอ้ย อันนี้โคตรเท่เลยอ่ะ อยากได้อ่ะ โอเค เดี๋ยวฉันจะกดกระชับปองนี้นะฮะ ขอวิกอะสักหัวหนึ่งอะ ขอให้ได้เหอะ กดแบบใช้แคสเยอะด้วยนะ 80 โอ้ ไม่ได้พวก SR แล้วนะคะ โอ้โห ได้วิก โอ้ สองหัวเลย โอ้โห ได้ไอ้ที่ปิดหน้าด้วยนะ แล้วก็ได้เป็นชุดผู้ชายแหละ เพราะว่ามันเป็นกางเกง เท่เท่เท่ ก็ ปิดจบด้วยกระชาปองเมื่อกี้นะคะ ก็ใช้เงินไปมหาศาลมากเลยนะ ใช้เงินไป170,000ใช้แคสไปประมาณ เกือบ500แคสนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ จากการย้อนเวลาครั้งนี้นะ <laughs> โอ้โห ดูรีไซเคิลดิ ของซ้ำก็คือเยอะมากนะคะ แน่นอนว่าฉันจะรีทั้งหมดนะ มันจะไม่เก็บไว้นะคะ ของซ้ำ ค่า 5,000 รีไปเลยฮะ มา ถอดเสื้อผ้าก่อนเลย นี่เป็นเมคอัพทั้งหมดที่ได้มานะ เมคของ VE ยิป แต่ว่าต้องใส่เมคนี้ค้างไว้ก่อนนะ เพราะว่าต้อง test ตู้แห่งความลับ วิกตัวชาย แต่วิกตัวหญิงนี่คือเยอะเลย ดูดิมีแต่วิกผู้หญิง ใส่เป็นของ โยไคแล้วกัน ส่วนชุด <laughs> ชุดนี้โคตรเท่เลย ใส่เป็นชุดนักโทษเดี๋ยวา เท้าเอาเป็นเท้า <laughs> Little Dino น่ารัก เราจะใส่เท้าเป็นเท้า Little Dino นะฮะ อันนี้ชาญมีแล้วเนี่ย อันนี้โคตรเท่เลย ของบางอย่างมันก็ หมุนมาคนละราคานะ มันก็เลยแบบไม่นับว่าเป็นของที่ซ้ำกันอะไรแบบเนี้ย ทั้งๆที่มันซ้ำกันนะ อย่างไอที่ปิดตาอันแรกอะชานจำได้ว่าชานมีแล้วนะ เดี๋ยวต้องมานั่งไล่รีของ ชานจะไม่เก็บของที่ซ้ำกันเอาไว้นะฮะ เออเท่ว่ะ อ๋อ โอเคบันทึกนะ <laughs> ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการย้อนเวลาไปตามล่าไอเทมนะคะ รอบนี้ก็เจอพวกกาชา VIP ค่อนข้างที่จะเยอะนะ แล้วก็ เป็นแบบที่คิดนะว่าเกลือแกงเหมือนเดิม ดูจากโยไคก็รู้เลยนะคะว่าโชคไม่ค่อยดีกับการหมุน กาชาวีเก่ามากเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังดีที่ได้วิกตัวชายมาหัวนึง ส่วนของวีอียิปต์เนี่ยก็คือโชคดีที่ได้เมคอัพนะคะ ก็อาจจะคิดถูกแล้วที่กด10ไปนะ ก็เพื่อนๆที่ ดองเพชรมาเพื่อลงหม้อกันก็ ทั้งหมดนั่นคือของที่ชาญย้อนไปเจอนะ ก็ลองย้อนไปตามล่าหาไอเทมกันดูได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ชาญต้องขอตัวก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมก็มาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการหมุนกาชาปองได้ของที่ตัวเองอยากได้นะคะ อย่าเกลือแบบที่ชาญเกลือนะ บ๊ายบายครับ